จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ช่อง 7HD และกรมพละศึกษา ร่วมกับน้ำนมถั่วเหลืองและกาซอย กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.
คู่ต่อไปครับ ทรงวิทยา เทพารักษ์ครับพบกับท่าตูมประชาเสริมวิทย์ครับ เอาครับนักฟุตบอลทั้งสองทีมเดินลงสนามแล้วครับ ทรงวิทยาครับมาในชุดเสื้อสีฟ้ากางเกงดำครับ แล้วก็ ท่าตูมประชาเสริมวิทย์ครับมาในชุดสีขาวครับ
เอาครับ ทรงวิทย์นี่จะบุกจากซ้ายไปขวาครับ เอาครับท่าตูมจะได้เคลียร์บอลเล่นก่อนครับ พร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยครับ เอาครับยิงเลยครับแต่ว่ามันเลี่ยนๆแหละครับ
ท่าตูมและ ทรงวิทยา เทพารักษ์นะคะ
ครับ แม่ลูกนี้เป็นการทำฟาวล์ครับ
ทรงวิทยาเสื้อสีฟ้าขอหัวใจสีฟ้าให้น้องๆหน่อยนะคะถ้าหัวใจสีขาวเนี่ยให้ท่าตูมประชาเสริมวิทย์ค่ะ
ครับ ครับท่าตูมจะได้วางบอลยาวมาจังหวะนี้อ้าวถึงเพื่อนด้วยแล้ว
โอ้เรียบร้อยไหม
ยิงจังหวะนี้ครับผู้รักษาประตูพุ่งรับไม่ได้ครับทางด้านของชัยวัฒน์ครับ
ยังไม่ถึง1นาทีเลยนะคะมีโอกาสได้เสี่ยวแล้วค่ะสำหรับท่าตูมประชาเสริมวิทย์นะคะ
ครับ
ตัดบอล
เอาครับเหมือนว่าจะโต้กลับมาอีกทีแต่ว่า ไม่มีอะไรครับ จังหวะนี้ ก็บอลยังมาถึงทางด้านกองหลังของท่าตูมครับส่ง ขึ้นมาแล้วมีโอกาส เพื่อนวิ่งทำทางไปครับแต่ว่ามันไม่ได้ครับครับเปลี่ยนแกนมาได้หรือเปล่าครับ ครับได้บอลด้วย จะพลิกเล่นแม่โดนทำฟาวไว้ครับ
เนี่ยจังหวะฟาวล์นะคะเหมือนไปดึงกันจากทางด้านหลังนะคะหมายเลข9ของทางทรงวิทยาเทพารักษ์นะคะกวินเนตรวิจิตรพันธ์
ครับ ครับ เนี่ยครับท่าตูมครับ ทีมจากอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ และแน่นอนครับเทพรักษ์ก็สมุทรปราการ
ค่ะ
ครับ
สองจังหวัดนี้มีอะไรเด่นพิมพ์เข้ามาบอกหน่อยนะคะ
ครับ เอาครับจะเปิดเข้าไปครับท่าตูมหรือจะยิงเลยครับแม่เหลี่ยมนี้ก็มีคนยิงมาแล้วนะครับ หัวใจมาเพียบแล้วครับแอดปุ๊กครับ
สีอะไรคะหัวใจ
สีขาวเขียว ครับทำไมเป็นขาวเขียว
ขาวเขียวนี่เชียร์ท่าตูมค่ะ
เนี่ยก็ท่าตูมท่าตูม ยิงและ
เอ้ย
ครับเหมือนจะเป็นลูกสูตรครับแต่ว่า ยังไม่ได้ผลครับลูกนี้แน่นอนครับไปทำฟาวไว้ก่อนครับ ต้องหยุดเกมแล้วครับจังหวะนี้ครับ สกัดไว้ครับทางด้านของ กวินเดชกำลังจะวิ่งไปข้างหน้าครับ
สิงห์ลำน้ำมูลโอ้โหนี่ฉายาใคร
ครับ
ทรงวิทยาแน่นอน
สุรินทร์ก็ต้องช้าง สุรินทร์ก็เอ๊ะใช่ป่ะ
สมุทรปราการไง
อ๋อสมุทรปราการอ้าวครับ
น้ำหรือเปล่าคะสุรินทร์ช้างใหญ่ค่ะ สุรินทร์พิช้างใหญ่พิฆาต
ครับ สุรินทร์ถิ่นเมืองช้างนะครับนี่คนคอม่เมนต์มานะครับ
นี บอกท่าตูมไม่ได้มีดีแค่ช้างนะครับนี่นะฟุตบอลก็มีดีนะ
ครับครับจะได้ทุ่มครับสุริยาครับ ทุ่มมาจังหวะนี้แม่เหมือนจะพลิกได้หรือเปล่าผู้ตัดสินบอกไม่ว่าอะไรครับลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาครับ แล้วก็ จังหวะนี้สกัดออกไปครับก็ยังเป็นท่าตูมนะครับที่ได้บอลอยู่ <laughs> ครับครับ แล้วยังไงครับออกมาทางด้านขวาครับท่าตูมครับ ทางด้านของ ท่าตูมนี่ยังบุกอยู่ฝ่ายเดียวครับผ่านไปเกือบ4นาทีครับ และปล่อยออกครับ อ๋อก็บอกว่าอำเภอท่าตูมเนี่ยติดน้ำมูลนะ
ค่ะ อืม อ๋อแปลว่าสิงห์ลำน้ำมูลนี่คือท่าตูมประชาเสริมวิทย์
ใช่ ใช่ครับ เอาครับก็ทางด้านของ วิทยาเทพารักษ์นี่มากดดันถึงแดนหน้าเลยครับ เนี่ยฮะ จ่ายพลาดไม่ได้นะครับนักเตะของทรงวิทยาเทพารักษ์นี่ อยู่ข้างหน้าหมดเลยครับ
รอเก็บอยู่แล้วนะคะ
ครับ พักออกมาจังหวะนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับ
อืม เคลียร์บอลทิ้งไว้ก่อน
ออกไป ครับ
เป็นลูกทุ่มของท่าตูมประชาเสริมวิทย์ค่ะ หมายเลข3อาทรมาลาคำ ทุ่มให้เพื่อนแล้วก็จะโดน
นี่ครับบุกมาได้ครับแต่ว่าทางด้านของทรงวิทยานี่ก็คุมโซนไม่ดีครับ
เหนียวแน่นทีเดียวนะคะ
ครับ
ไม่ให้บุกเข้าไปได้ง่ายๆค่ะ
พยายามจะขึ้นมาแทงมาตรงกลางแล้ว ขึ้นกับหลัง จ่ายกับหลังมาก่อนครับยังไม่มีโอกาสได้ขึ้นทั้งสองทีมก็ พยายามเพรสซิ่งกันและกันแล้วครับ
ค่ะ
อยากได้ประตูนำไวๆครับ
ลองยิงยาวๆดูบ้างแต่ก็ยังไม่ทันยังไม่ได้ลุ้นนะคะ
ครับ ครับ อ้าว
เกมทำกลับเข้าไปแต่โดนตัดเอาไว้ได้แบบนี้ ล็อกหลบกลับมายังสกัดเอาไว้ได้อยู่ค่ะทรงวิทยา จะลองบุกขึ้นไปดูบ้างนะคะยิงขึ้นไปจากกลางสนาม เลี้ยงขึ้นไปแบบนี้แล้วมองเพื่อนส่งเข้าไปด้านในโดนสกัดเอาไว้ได้ค่ะ อาจจะเป็นลูกเตะมุมนะคะ
ครับ นี่ครับก็ยังคงเป็นท่าตูมนะครับที่ มีโอกาสบุกมากกว่าครับ
แต่ต้องมาลุ้นกันค่ะว่าประตูแรกจะเป็นฝั่งไหนที่ทำได้ก่อนนะเราแข่งกันแค่ครึ่งเดียวนะคะ20นาทียาวๆตัดสินกันไปเลยนะคะ
ครับ ครับ
ไม่มีพักเบรก
นี่ครับ ไทยมาแล้ว จังหวะมัน
ลอย
ไม่ได้
ขึ้นอัฒจันทร์ไป
ครับมันใต้ลูกนะครับ
ส่งสั้นๆออกไปแต่ว่าโดนเกือบโดนสกัดเนี่ยค่ะยังพยายามจิ้มบอลกันอยู่ เป็นลูกตั้งเตะของผู้รักษาประตูค่ะ
ครับ ดูครับจะเปิดยังไงครับวางบอลยาวมาข้างหน้านี่ครับโดนทางด้านของท่าตูมหม่งไว้และพยายามจะวิ่งไปกดดันครับ ท่าตูมก็สาดออกมาก่อนครับ แม่บอลออกไปครับ
เคลียร์บอลออกไปก่อนนะคะจังหวะนี้ ให้ทางทรงวิทยาต้องบุกขึ้นมาใหม่ค่ะ ฟาวล์ค่ะ
ตอนนี้ครับ บอลมัน จังหวะอยู่ตรงกลางแล้วโดนสกัดเตะไปข้างหลังแล้ว
ชาคริตกระแสโทนะคะเข้าไปทำฟาวล์ผู้เล่นของทรงวิทยาค่ะ
ครับ วางบอลมาจังหวะนี้แม่มันลึกไปครับ
7 นาทีผ่านไปค่ะ
ครับ
ยังทำอะไรกันไม่ได้นะคะคู่นี้ทรงวิทยา เทพารักษ์กับท่าตูมประชาเสริมวิทย์ 0-0 แต่จังหวะนี้ ท่าตูมจะได้ขึ้น ก็ยัง
ครับ
ไม่ได้เป็นโอกาสจะแจ้งค่ะ
คือพยายามจะผ่านบอลไปข้างหน้าในกรอบเขตโทษเลยครับแล้วก็มันออกไปครับ มาดูทางด้านทรงวิทยาบ้างครับ โอ้โหครับ โดนทำฟาวล์ครับ แล้วก็เป็นจังหวะที่ท่าตูมจะบุกอีกครับ
รอให้เพื่อนขึ้นมาก่อนนะคะแล้วก็เล็งแล้วจะส่งให้ใครยิงยาวไปหน้าประตูแล้วก็โอ้ย
อ้าวมันตรงกรอบแล้วครับผู้รักษาประตูทางด้านของทรงวิทย์ครับชัยวัฒน์รุ่งแสงต้องปัดออกไปครับ ดูครับ
เล็งกะให้ย้อยเข้าประตูเองเลยนะคะแต่ว่ายังเซฟเอาไว้ได้ค่ะจังหวะนี้
ครับ มันตรงกรอบแล้วครับแล้วก็ท่าตูมจะได้เตะมุมครับจังหวะนี้ ด้านในมี3คนเปิดมาแล้วบุกเรียบร้อยครับโอ้โกโกโกครับ โอ้โหครับ ท่าตูมครับหมาย
สำเร็จแล้วค่ะหมายเลข11ทีรัฐทองด้วงนะคะ
ครับโอ้ต้องชมคนเปิดด้วยครับแม่นเหลือเกินครับดูครับแม่เข้าหัวพอดีครับตั้งคอรอมงครับ
เหน่งๆเลยนะคะจังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชม โอ้1-0ค่ะเป็นท่าตูมได้ขึ้นนำก่อนนะคะ
ครับ ก็ต้องบอกว่าทำได้ดีครับก็สมควรอยู่ครับเพราะว่าท่าตูมนี่เป็นฝ่ายบุกตลอดครับทรงวิทย์ไปแดนสุดท้ายไม่ได้เลยครับทรงวิทยาครับ
เนี่ยค่ะก็พอจะขึ้นมาได้ก็โดนตัดบอลกลับมาได้ก่อนนะคะแล้วก็เคลียร์บอลออกไป แต่จังหวะนี้ทรงวิทย์ยังได้บอลอยู่ค่ะคลุกคลิกกันอยู่ริมเส้น ก็ออกไปแล้วค่ะเป็นลูกทุ่มของทางทรงวิทยา คืนเข้ามาหมายเลข14คืนกลับมาให้เพื่อนแล้วก็พยายามจะ
ครับ
เลี้ยงลูกริมเส้นขึ้นไปแต่ยังไม่ผ่านนะคะ
ครับทั้งพยายามจะเปิดหรือพยายามจะแทงบอลเนี่ยต้องบอกเลยท่าตูมสกัดไว้ได้หมดนะครับ เปิดบอลมาจังหวะนี้แม่จะมงเนี่ยมันวืดไปครับแล้วทรงวิทยาจะตามมาเก็บบอลโดยทางด้านของ พงพลครับ และ เป็นท่าตูมครับ
โอ้
จังหวะนี้เรียบร้อยอีกแล้วครับ
ย
จังหวะทรงวิทยาเผลอๆเลยครับโอ้โห
โอ้ยลูกนี้สวยทีเดียวเหมือนเป็นลูกแอบลักไก่นี่นอนมาครับเขาบอกผมนอนมาครับเบอร์11นะคะธีรัตน์ทองด้วงอีกแล้วอ่ะแต่ว่า
นอนมาฮะนอนมาครับ คนดีคนเดิมครับ
นี่
ต้องชมคนเปิดครับ
โอ้โห
คือสายยัน กะการดีครับแม่
แล้วยืนอยู่หน้าประตูนี่ไม่จังหวะไม่ต้องกลับตัวเลยนะคะตอกส้นเข้าประตูไปเลยค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ นำไปแล้ว 2-0 นะคะผ่านไปครึ่งเกม
ครับ
11 นาทีค่ะ
ก็ยิงไป2ประตูแล้วครับหมายเลข11ธีรัตน์ทองด้วงครับ
ลุ้นแฮตทริกได้นะคะแต่ว่ายังไม่มีผลนะเรายังไม่ได้นับสกอร์ของ
ครับ ไม่เก็บสถิติว่ากันเถอะ
ใช่ค่ะ
แล้วรอบลึกเราก็จะมีดาวซันโวก็ว่ากันไปนะครับค่อยไปเก็บสถิติตอนนั้นนะฮะรอบต่อไปครับ เอาครับ วางบอลมาจังหวะนี้ แล้วยังไงครับ เบียดกันไปครับ
ยังเอาบอลลงพื้นไม่ได้นะคะในจังหวะแรกจังหวะที่2แล้วสุดท้ายบอลหลุดไปค่ะ
ชื่อเวียเหรอครับเบอร์หมายเลข11ครับเห็นมีคนคอมเมนต์ว่าเวียเอาเรื่องนะครับ
อืม
เอาครับ มาดูกันครับก็ทางด้านของทรงวิทยา เทพารักษ์ก็พยายามเปลี่ยนผู้เล่นลงมาครับเวียนลงมาครับ เป็นการแก้เกมแหละครับ เอาครับท่าตูมได้บอลอยู่ตรงกลางสนามครับ
อุ้ยกรรมการว่าไงครับเป่าแล้วค่ะ
ตัวลอยเลยครับดูครับการนี่ครับ
โอ้ไปสกัดขานะคะไม่โดนบอลเลยค่ะ
ครับ เป็นนพวินครับ ไปทำฟาวล์และระยะนี้ครับ
อื้อฮือ
ยิงกันมานักต่อนักแล้วครับ
ค่อนข้างจะเกือบกลางประตูด้วยนะคะ นำอยู่ 2-0 ค่ะท่าตูมประชาเสริมวิทย์นะคะแล้วก็
ครับ
เป็นโอกาสได้ยิงฟรีคิกนะคะ
น่าจะยิงเลยแหละครับแอดปุ๊กครับดูแล้วเล็งๆอย่างนี้ครับ และยิงเลยครับ
เรียบร้อยไหม
มันผ่านหน้าประตูไปครับ
เฉียดไปค่ะน่าเสียดายลูกนี้นะนี่ตัดสินใจยิงเองเลยครับเต็มข้อแต่ว่าไม่ตรงกรอบนะคะแล้วก็ โอ้โหท่าตูมไม่รอช้าเปิดเกมไปเลยแต่ว่าบอลกลับมาทางทรงท่าตูมค่ะออกไปแล้วค่ะ
ครับ ลูกตั้งเตะจากประตูครับ ส่งออกมาครับ นี่ครับโอกาสที่ว่าจะไปถึงแดนสุดท้ายครับของทรงวิทยานี่ไม่มีเลยครับผ่านมาแล้ว10 กว่านาทีครับ
โดนสกัดบอลเอาไว้ได้ตลอดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าทางท่าตูมมีโอกาสได้ทำเกมขึ้นไปเนี่ยก็ได้ลุ้นกันเลยค่ะ
ครับ ครับซ้ายขวามีเลือกแทงมาตรงกลางแล้ว
เรียบร้อยไหมเละโอ้โห
แอดปุ๊กจะเรียบร้อยซะแล้วนะฮะ
เกือบแล้วดูจากมุมนี้นึกว่าเข้าประตูไปแล้วค่ะ
ครับ ก็คนเดิมนะครับ วีรัตน์ทองด้วงครับ
เกือบจะเป็นแฮตทริกแล้วนะคะแบบเตะไปแบบเหยียดปลายเท้า
ครับ
นี่ค่ะช่วยกันลุ้นนะคะกดหัวใจฟ้าให้ทรงวิทยาหน่อยค่ะ
ครับก็รออยู่แล้วครับทรงวิทยาครับ มาทางด้านซ้าย พยายามจะเปิดครับแต่ติด โดนสาดออกไปครับ ไปนู่นแล้วจะทะลุไปถึงสาธิตจุฬาแล้วครับ
<chuckles> ที่เพิ่งแข่งไปเมื่อสักครู่น่ะเหรอ
ครับเนี่ยโรงเรียนเขาอยู่นี่แหละครับข้างๆเนี่ย
คะ มาไม่ไกลเลยนะคะสบายเลยค่ะ
ครับ ครับ ท่าตูมเล่นบอลริมเส้นขึ้นมา เข้ากลางมาจังหวะนี้ครับด้านซ้ายหายไปครับมีแต่ด้านขวาครับตอนนี้ซ้ายเติมมาแล้วครับ ยังไงครับแม่พยายามจะแทงไปตรงๆแล้วแม่โดนลุมสองครับ
โอ้โห
ยังไงครับจะรอดไหมครับไม่รอดครับทรงวิทยาได้บอลแล้วและวิ่งเพื่อนวิ่งนำทางมาจังหวะนี้ก็ยังโดนสกัดไว้ได้ครับและโอ้โหจับบอลได้ด้วยเอาครับยังไงครับ
โอ้
2-2 ครับ ให้มาจังหวะนี้
แล้วผิดตัวไหมยังไง
และ นี่ครับและแต่บอล
เรียบร้อยไหมโอ้
โอ้โห ผู้รักษาประตูครับป้องกันไม่ได้
ย โอ้บังบอลไว้ให้เป็นลูกเตะมุมนะคะอันนี้เนี่ยยังเซฟเอาไว้ได้อยู่ในจังหวะนี้ค่ะคุณผู้ชมหมายเลข13ไม่เต็มเท้าสักเท่าไหร่แล้วไปโอ้โหตรงตัวของผู้รักษาประตูค่ะ
ครับ
สายยันกะการดีนะคะเกือบจะได้เป็นประตูที่3ของทางท่าตูมประชาเสริมวิทย์ค่ะ
ครับ
ลูกเตะมุมค่ะ สายยันก็ออกมาเป็นคนเตะนะคะส่งบอลเข้าไป แต่ว่ายังไม่ได้บวกประตูเพิ่มค่ะ
เอาครับจะได้ทุ่มอีกแล้วครับท่าตูมครับ ทุ่มมา จังหวะนี้ พยายามจะ ขึ้นบอลแต่ว่าเมื่อเห็นว่าไม่ได้ก็ส่งกลับหลังมา ทางด้านซ้ายให้กับทางด้านพีรพัฒน์ คืนกลับมาให้ นครินทร์ อ้าวครับจังหวะนี้ม้วนดีครับและซ้ายมีครับแม่ติดครับหลุดไปนี่น่าจะเรียบร้อยครับทรงวิทยาจะได้โต้แล้วจังหวะนี้เพื่อนขอบอลมา แม่แต่ว่าจังหวะนี้พลิกตัวมาก็โดนแย่งไปอีกครับ
อีกแล้วนะคะยังไปไม่ถึงหน้าประตูเลยค่ะตอนนี้ ประตูของทางท่าตูมนี่ยืนตบยุงแล้ว
ครับ มีเมื่อสักครู่แล้วพอได้รับกันบ้างครับ ก็เรียกว่าถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ก็ แม่ไม่แทบจะไม่มีเลยครับทรงวิทยาที่ว่าทำเกมเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับ
หนูเปลี่ยนโกกันเลยทีเดียวนะคะตอนนี้
ครับ ดูครับ มีอยู่หน้าปากประตู2คนครับแล้วก็เนี่ยเรียบร้อยครับกำลังจะบอกครับโอ้โห้
โอ โกยังเพิ่งเปลี่ยนตัวลงมาไฟยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่ค่ะทุกคน
ครับ แล้ว เดี๋ยวดูครับภาพช้าครับนี่ฮะ
โอ้
จังหวะนี้เพราะว่าข้างในมีถึง2คนเลยครับแล้วก็ เนี่ยเลือกจ่ายไปด้านซ้ายครับให้กับทางด้านพีรพัฒน์ใจกล้าแหละครับ 3-0 แล้วครับ
โอ้โหต่อให้เซฟแล้วเด้งออกมาเนี่ยก็มีคนรอซ้ำอยู่แล้วนะจังหวะนี้หน้าประตู
ครับ
3-0 ค่ะท่าตูมประชาเสริมวิทย์นะคะ แล้วก็เหลือเวลาอีกไม่ถึง3นาทีแล้วค่ะ
ครับ
ต้องหวังประตูแรกให้ได้ก่อนนะคะสำหรับทรงวิทยา
นี่ครับแล้วก็ด้านหน้ามีอีกแล้วครับท่าตูมครับให้ได้หรือเปล่าครับนี่ยืนอยู่คนเดียวเลยหน้าประตูเลยครับ
ไหม
ให้มาจังหวะนี้แล้วทำยังไงครับแล้วก็ยิงเสาแรกแล้วก็ติดครับ สาดออกมาก่อนครับ
เอา
แหม
ถ้าเคลียร์บอลไม่ขาดนี่อาจจะโดนซ้ำได้นะ
ครับ น่ากลัวเหมือนกันครับ นี่ครับผู้รักษาประตูแล้วครับเพิ่งเปลี่ยนลงมาครับนี่ฮะก็ถือว่าทำได้ดีแล้วครับปิดเสาแรกครับมาตรฐานครับ ก็เพิ่งเปลี่ยนลงมาครับผู้รักษาประตู อ้าวครับทรงวิทยาจะได้สักประตูไหมครับแม่ก็ยังโดนสกัดไว้ได้ครับ
ค่ะ ถือว่าได้ประสบการณ์ไปแล้วกันนะคะแต่ว่าก็ยัง เหลืออีกประมาณสักไม่ถึง2นาที ยังจะพอมีลุ้นได้ประตูแรกหรือเปล่านะคะดูกันค่ะ
ครับ แล้วยิงลูกนี้
ซ้ำได้ไหมโอ้ย
แม่ปัดออกมา ยังโอ้โห
ติดอยู่
ถือว่าเซฟได้ดีครับโอ้โหนี่ครับก็ต้องโวยวายกองหลังหน่อยแล้วครับไม่ช่วยกันเลยครับแม่
ลูกแรกเมื่อกี้ยังไม่ทันตั้งตัวเลยรับไม่ทันนะคะแต่ว่าอันนี้เซฟไว้ได้ค่ะ
ครับ นี่ฮะ ครับแล้วก็แหมคือกองหลังไม่มาช่วยอะครับ โอ้โห
ยังค่ะยังเป็นโอกาสของท่าตูมอยู่นะคะในการที่จะทำเกมขึ้นมาหมายเลข10ค่ะส่งคืนกลับมาก่อน
ครับ
หาทางเจาะเข้าไปค่ะ
ครับ ยังเป็นบอลของท่าตูมนะครับ ยกมาเปิดมาทางด้านขวา
อีกไม่ถึง1นาทีแล้วนะคะ
ครับ
ท่าตูมเตรียมนับถอยหลังแล้วค่ะ
ครับ
โอกาสเข้ารอบสดใส
ฮะแล้วจังหวะนี้จะได้ทุ่มมาแล้วครับทุ่มมา ก็เพื่อนขอบอลครับ ไม่รีบที่จะจ่ายครับเพราะว่ายังไงก็ 3-0 แล้วครับโอกาสชนะมันมีสูงครับ แล้ว
จะบวกเพิ่มอีกลูกหรือเปล่านะคะจังหวะนี้
ครับ มาที่พีรพัฒน์ครับ พีรพัฒน์ยังไงครับ เนี่ยหน้าประตูมีอยู่คนหนึ่งโดดๆเลยครับเนี่ยเอาครับหมดเวลาไปครับ
เรียบร้อยค่ะ
โอ้โหครับ
ท่าตูมประชาเสริมวิทย์นะเอาชนะทรงวิทยาเทพารักษ์ไป3-0ค่ะ
ครับ โอ้โหครับ
ธีรัตน์ทองด้วงนะยิงคนเดียวไป2ประตูค่ะ
ก็ ครับ ท่าตูมประชาเสริมวิทย์ครับยินดีกับน้องๆด้วยครับแล้วก็ทางด้านของโรงเรียนทรงวิทยาเทพารักษ์ครับก็ให้กำลังใจกันครับ ก็ปีหน้าฟ้าใหม่เจอกันครับ
ช้างสุรินทร์ได้ไปต่อนะคะ
ครับ ครับ นี่แหละครับ นี่ครับ
ค่ะดูไฮไลท์กันค่ะ
ก็เป็นไฮไลท์ของการแข่งขันครั้งนี้ครับ ก็ท่าตูมนี่ก็บุกแบบเดือดๆตั้งแต่ช่วงแรกเลยครับและจังหวะนี้เปิดเข้ามาครับ ผู้รักษาประตูต้องออกแรงเซฟเลยครับ พลิกตัวมายิงดีครับแต่ว่าเซฟไม่ได้ครับ จังหวะนี้เปิดเข้ามา นี่ครับผู้รักษาประตูก็ต้องปัดทิ้งออกไปครับ และจังหวะนี้แหละครับที่ได้ประตูขึ้นนำครับลูกโหม่งของ ธีรัตน์ทองด้วงครับ นี่ครับเปิดมาตั้งคอรอโหม่งครับนิ่งๆเลยครับ ไม่มีตัวประกบครับ จังหวะนี้ก็เปิดเข้าไปแล้วดีดเข้าไปครับธีรัตน์คนเดิมครับ ดูครับเนี่ยฮะ และจังหวะหลุดมาจังหวะนี้ครับ ก็ต้องบอกว่าทั้งเกมนี่ท่าตูมทำได้ดีกว่าแหละครับ
ค่ะ
นี่ครับ โอกาสเยอะมากครับท่าตูมครับ
ตัดเกมเอาไว้ได้ตลอดแล้วก็พลิกกลับมาเป็นฝ่ายบุกนะแล้วก็
ครับ ก็คือทางด้านของทรงวิทยา
มีความแม่นยำ
เทพารักษ์นี่พยายามจะบุกแล้วนะครับแต่ว่าไม่ไปถึงแดนสุดท้ายของท่าตูมเลยครับ นี่ครับแล้วก็ประตูที่3ครับ ธีรพัฒน์ใจกล้าครับ จังหวะนี้เลือกที่จะให้เลยครับซ้ายหรือขวาได้หมดครับ
ยากที่จะป้องกันจริงๆ
ครับ แล้วก็เปลี่ยนผู้รักษาประตูลงมาครับ
เตรียมโบกมือเลยนะคะสังเกตไฟแดงกันเอาไว้ค่ะ
ครับนี่ครับกองเชียร์ครับทีมอะไรครับ ทีมอะไรครับน้องๆ อ๋อเพิ่งไปเมื่อกี้
เมื่อกี้นี้
ท่าตูม
นี่นะกองเชียร์ของเราสนามจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ทรงวิทย์
ยังไงก็ใช่ค่ะ
ครับ
<laughs> ถ้ามาที่สนามนี้ก็อย่าลืมพกแฟนมาด้วยนะคะพัดลม
แอดปุ๊กมียังครับยังไม่มีนะ
ก็เห็นไหมล่ะคะว่าเอามาหรือเปล่าไอ้แน่
แน่
<laughs> ไม่มีก็ไม่มาก็คือไม่มีค่ะ
นี่ครับโปรแกรมครับเหลืออีก2คู่เท่านั้นนะครับในช่วงเช้าครับแต่ว่ายังมีอีก8คู่รออยู่ในช่วงบ่ายเลยครับ
ค่ะ วันนี้มีกีฬานครนนท์วิทยา6อยู่ในสนามนี้ด้วยนะคะ
นะครับจะเจอกับวัดนวลนรดิศนะฮะคู่ปิดท้ายของช่วงเช้านะฮะ
ฟุตบอลนักเรียน7คนแชมป์กีฬา 7HD แชมเปี้ยนคัพ 2025 ร่วมเชียร์โดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ
ครับ
รถจักรยานยนต์ยามาฮ่า ยาดมตราโบแดงเสื้อผ้าและอุปกรณ์กีฬาโวล โรงพยาบาลบางปะกอก1ประกันภัยไทยวิวัฒน์ PMCU ศูนย์กีฬาแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บักกะบู .tv และบักกะบูช็อปค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ